คิดว่าชนะเลย
ยกสี่ครับ
ยกสี่ ชนะแน่นอน เป็นไงพอใจผลงานไหมครับไฟต์นี้
ก็ไม่เท่าไหร่ครับ
จุดไหนที่ต้องกลับไปแก้ไขครับ
ก็ยืนแน่นกว่านี้ครับ
ต้องยืนให้แน่นกว่านี้
ครับ
น้ำหนักเป็นไงไฟต์นี้
ก็โอเคครับ
โอเคเลยนะ ได้อาชีพมาเท่าไหร่ครับ
20,000ครับ
20,000ชนะเป็นไฟต์ที่ไหนครับ
ไฟต์ที่สองครับ
ไฟต์ที่สองแล้ว ไฟต์ก่อนกับไฟต์นี้เป็นไงร่างกายครับ
ก็ไฟต์ก่อนดีกว่า
ดีกว่าไฟต์นี้อีก
ครับ
แต่ก็ชนะมาได้ทั้งสองไฟต์เลยอยากขอบคุณใครบ้างครับ
ครับ ขอบคุณสบโต้งแล้วก็ อ้วนจอจอครับแล้วก็ หัวหน้าสติครับ
สุดท้ายบอก FC แฟนคลับที่ติดตามเราหน่อยครับ
ทำสำเร็จแล้วครับขอบคุณทุกกำลังใจครับ
โอเคครับยินดีด้วยครับ
เท่ากับว่าวันนี้ได้20,000เนาะ
ครับผม
จากพี่โต้ง
ครับ
10,000
ครับ
แล้วก็พี่อ้วนอีก10,000
ครับ
เออเออเคยได้อาชีพเยอะๆสุดในชีวิตกี่เท่าไหร่อ่ะ
50,000ครับไฟเมื่อไฟร้านยโมนะครับ
อ๋อไฟกับหลายกันบอกว่าไฟที่แล้วนี่ใช่ไหม
ครับ
พิกัดตอนนี้ต่อยได้พิกัดเท่าไหร่บ้าง
พิกัด105 105ครับ105 106ครับ
105ได้106ได้
ครับ
มีคู่ชกใครบ้างในพิกัดเพศสายเพชรยินดีอ่ะ
ก็ มี ร้านยโมครับแล้วก็
หลังจากโมก็เจอกันแล้วนี่ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
นึกออกไหม
ก็ ไม่ครับ
นึกไม่ออก
ครับ
ซ้อมอยู่ไหนซ้อมอยู่สันติป่ะที่อุบลใช่ไหมเออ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 
ซ้อมอยู่ ครับ
ไฟต์นี้พี่อ้วนบอกว่าอะไรบ้างเมื่อกี้
ก็ยืน
ต้องแน่นกว่านี้แล้วก็ดูว่า
ครับ
ตั้งการตก
ครับขาตกนิดนึงครับ
ยังหลวมๆอยู่เนาะแล้วพี่สันติว่าอะไรบ้าง
ครับ ก็ยังไม่ว่าครับ
เดี๋ยวรอหลังเกมมาเจอกันก่อนเนาะได้ได้ได้ขอบคุณครับ